ครับ สวัสดีครับ พบกับพอดแคสต์ภูมิแพ้ก็แพ้เราอีกครั้งหนึ่งใน episode ที่ห้านะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่หมอแอนคนเดิมนะครับ แทบไม่ต้องแนะนำชื่อแล้ว เพราะว่าความสวยนี่พุ่งออกมานอกลำโพงทีเดียวเลยนะครับ <laughs> นะครับ ก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรพันธ์โภชนุกูลนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคภูมิแพ้ของเราปรบมือหน่อยคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ
โห เสียงตบมือล้นหลามสองคน <laughs> ตบมือกันเอง <chuckles>
ล้นหลามมากเลยนะครับ วัน น่าวันนี้ของเราเนี่ยเป็น episode ที่ห้านะครับพี่แอนก็จะเป็นเรื่องที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของอาการมีน้ำมูกนะฮะหรืออาการภูมิแพ้
ค่ะ อืม
เนี่ย
ค่ะ
พูดปุ๊บน้ำมูกมาเลยนะฮะน่าตอนนี้หน้าฝนพี่แอนคนเนี่ยเป็นหวัดเยอะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เวลาอาการเป็นหวัดเนี่ยมันก็จะมีอาการที่เป็นเขาเรียกน้ำมูกไหลแต่ที่มันมีข้อสงสัยที่ว่าเวลาน้ำมูกไหลเนี่ยมันมีน้ำมูกไหลแบบเป็นไข้
ค่ะ ค่ะ
หรือน้ำมูกไหลแบบเป็นภูมิแพ้เพราะภูมิแพ้นี่ก็น้ำมูกไหลด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาก็ส่งคำถามเข้ามาว่าเฮ้ยเขาจะแยกได้ไงว่าตอนนี้เขาน้ำมูกไหลเพราะภูมิแพ้หรือเพราะเป็นไข้นะฮะหรือมีถ้าไม่รักษาจะเป็นยังไงไหมเดี๋ยวนี้เราก็จะมาชวนพี่แอนคุยเรื่องนี้กัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนี้ขอคำถามแรกก่อนครับพี่แอนมีท่านผู้ชมทางบ้านส่งใน Facebook อะไรเข้ามาเขาบอกว่าเอ๊ะไข้หวัดกับภูมิแพ้เนี่ยอาการมันต่างกันยังไงครับพี่แอน
อืม จริงๆ คนไข้หลายคนนะคะ อาจารย์เต๋าจะชอบเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นหวัด บางคนเป็นหวัดทุกวัน เป็นหวัดทั้งปี เขายังคิดว่าเป็นหวัดนะคะ ซึ่งจริงๆ หวัดกับภูมิแพ้เนี่ยอาการค่อนข้างต่างกันค่อนข้างมาก เพียงแต่เราอาจจะไม่ทันสังเกตอาการอื่นคิดว่ามีน้ำมูกทุกอย่างก็คือหวัด จริงวิธีต่างคือหนึ่งเราดูระยะเวลานะคะว่าปกติหวัดอ่ะจะหายภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน จะไม่เป็นเรื้อรังนานๆ ถ้าเรื้อรังนานๆ เป็นทั้งปีทั้งชาติเนี่ยทุกเดือนเนี่ยไม่ใช่หวัดนะคะ ก็คือหนึ่งหายภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน แล้วก็อาจจะมีไข้ร่วมด้วย หรืออาจจะมีเจ็บคอไอน้ำมูก ซึ่งอาการเหล่านั้นจะหายภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ไม่เกินจากนั้น สอง ก็คือหวัดเนี่ยจะไม่เป็นบ่อย ถ้าเป็นผู้ใหญ่ค่ะอาจารย์เต๋าทราบไหมคะเป็นหวัดปีละกี่ครั้ง เต๋าเป็นหวัดไหม
ไม่ไม่ทราบอะ
แล้วเต๋าเป็นหวัดไหมอ๋อใช่ประมาณ
สองครั้ง
หนึ่งถึงสอง ครั้งเก่งมากค่ะตบมือนะคะ
ตบมือใช่ไหมฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็ถ้าเด็กเล็กอาจจะเป็นง่ายหน่อยเพราะไปโรงเรียนก็ปีละ สี่ถึงห้า ครั้งจะไม่ค่อยเยอะมากจิตยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งเป็นน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นถี่เกินในระยะเวลาที่ควรจะเป็น เป็นนานเกินในระยะเวลาที่ควรจะเป็นนะคะ หรือว่ามีแต่อาการน้ำมูกอย่างเดียวอย่างนี้ก็ไม่ค่อยหวัด หวัดยังไงก็ต้องมีไข้ด้วย ทีนี้อาการภูมิแพ้เนี่ยมันก็อาจจะมาด้วยน้ำมูกได้แต่สีน้ำมูกมันก็มีความสำคัญนะคะอาจารย์เต๋าปกติแพ้อากาศหรือจมูกอักเสบภูมิแพ้เนี่ยพวกนี้ก็จะน้ำมูกใส แต่ถ้าเป็นหวัดเนี่ยน้ำมูกก็จะอาจจะใสแล้วก็ไปเขียวได้
อื
นะคะ
ม
ยกเว้นว่าถ้าคนไข้เป็นไซนัส ไซนัสอักเสบคือเป็นหวัดเรื้อรัง พวกนี้น้ำมูกอาจจะเหลืองได้ ซึ่งอาการไซนัสอักเสบก็เป็นผลจากหวัดที่เป็นเรื้อรังแล้วไม่หาย หรืออาจจะเป็นภาวะแทรกซ้อนของภูมิแพ้ก็ได้
อื
แต่ภูมิแพ้ปกติอ่ะจะน้ำมูกใสไม่ไม่เหลือง
ม
แต่หวัดมักจะเหลืองด้วยอ่ะ
อ๋อแสดงว่าอาการไซนัสอักเสบนี่ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นไข้หวัดด้วย
ใช่ค่ะ คือปกติหวัดเหมือนกับที่พี่บอกเมื่อกี้หายภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าหวัดไม่หายภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หรือเป็นเรื้อรังนานๆ เขาเรียกว่าเป็นไซนัสอักเสบ
อา
ไซนัสก็คือหวัดที่ไม่หาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เป็นหวัดเรื้อรังก็เลยเป็นไซนัสนะคะ ซึ่งในคนที่เป็นหวัดบ่อย
อ๋อ
หรือเป็นหวัดเรื้อรังที่หายยาก มักจะพบในคนที่เป็นจมูกอักเสบภูมิแพ้ คนเป็นภูมิแพ้ปกติมันจะเป็นหวัดง่ายแล้วก็หายยาก
อ๋อ
ทำให้มีเป็นหวัดบ่อยแล้วเป็นไซนัสได้
ไซนัสนี่คืออาการที่ว่าปวดใช่ไหมพี่แอน
ใช่ค่ะ มันก็มีในเด็กทั้งผู้ใหญ่อาการต่างกันนะคะ แต่ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ไซนัสก็อาจจะมาด้วยมีอาการปวดโพรงจมูก
อา
ปวดบริเวณหัวหน้าผากก็ได้ หรือเป็นน้ำมูกเหลืองนะคะหรือว่ามีลมหายใจมีกลิ่น
อา
หรือจมูกไม่ได้กลิ่นก็ได้ แต่ว่าถ้าไซนัสในเด็กอาจจะมาด้วยมีเสมหะไหลลงคอมาด้วยไอได้
อืม
ไอเรื้อรังอะไรได้
อ๋อ
หรืออาจจะมีน้ำมูกเหลืองเป็นเป็นหายหายก็ได้ เหลืองสลับใสนะคะ แต่อาการต้องเป็นเรื้อรังเป็นมาเกินอาทิตย์
อ๋อ อ๋อ
สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ เป็นเดือนก็ได้
คือต้องมีอาการแบบเนี้ยเรื้อรังเราถึงจะเรียกว่าเป็นไซนัสอักเสบ
ใช่ค่ะต้องเป็นเรื้อรัง ใช่ค่ะ แต่ปัญหาที่พี่เจอบ่อยๆ คือคนไข้อะ จริงๆเนี่ยก็เป็นเรื้อรังแต่ไม่สังเกตเป็นเรื้อรัง คืออย่างเป็นทุกอาทิตย์นี่คือเป็นเรื้อรังนะ
อา
บางคนเป็นอาทิตย์หนึ่งหายไปอาทิตย์หนึ่งแล้วอาทิตย์หน้าเป็นใหม่นี่คือเรื้อรัง มันไม่ได้หายจริงไง
อ๋อ
อาจจะต้องสังเกตอาการว่าเป็นติดต่อกันนานแค่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
ระยะเวลาในการเป็นอาจจะช่วยบอกได้ว่าเป็นโรคอะไร
โอเค เพราะงั้นที่สำคัญคือเราต้องดูระยะเวลาในการเป็นว่า
ค่ะ
คือเป็นยาวนานนี่ถือว่าผิดปกติหรือเป็นแล้วถี่
ใช่ค่ะ เป็นถี่
ถี่คือหมายความว่าเป็นแล้วหยุดแล้วระหว่างการหยุดแล้วจะไปเป็นใหม่เนี่ยมันใกล้กัน
อาใช่ถูกต้อง ใช่ๆใช่ค่ะ อย่างนี้ก็ถือว่าผิดปกติเป็นเรื้อรัง
อืม
เรื้อรังก็ต้องดูว่าเป็นแพ้อากาศหรือเป็นไซนัส
ถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่ไปหาคุณหมอนี่มันก็จะกลายเป็นไซนัสเรื้อรัง
ใช่ค่ะ
ที่ถามนี่เคยเป็นไงพี่แอนเจ็บ เจ็บตรง
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่แอน ตรง ตรงโหนกแก้ม
เออ ใช่ ๆ มันจะปวดรุนแรง
เหมือนเหมือนโดน เหมือนเหมือนโดนคนตบมา
ค่ะ ๆ หรือโดนตบจริง
อา เอา ไม่ ไม่โดนตบจริงครับ เหมือนโดนคนตบ
<chuckles>
เพราะว่า เอ๊ะ ไปหาหมอ
ค่ะ
หมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไร พอเอกซเรย์ดู โอ้โฮหนองเต็มเลย
ค่ะ ใช่พวกนี้จะทรมาน แล้วอีกอย่างไซนัสนะคะ ถ้าไม่รักษาเนี่ย มันก็จะมีภาวะแทรกซ้อนเยอะค่ะอาจารย์เต๋า อย่างเช่น หูชั้นกลางอักเสบ
อา
นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเชื้อติดเชื้อขึ้นสมองก็ได้
อุ๊ย ตายแล้ว
ใช่ค่ะ หรือบางคนก็ทำให้กระตุ้นให้เกิดหอบหืดกำเริบก็ได้
โอ้ มันมันพันกันหมดเลยเนาะพี่แอนเนาะ
ลงปอดก็ได้ใช่ค่ะ เพราะว่าเชื้อมันกระจายอยู่ในร่างกายไง
โอ้เท่ากับว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ย อาการการเช็ก คือการเช็กตัวเองในเรื่องของการเป็นหวัดถี่ไหม
ค่ะ
และเป็นหวัดยาวนานไหมเนี่ย ข้อนี้สำคัญมาก
ค่ะ
เออ แต่นี่ไม่ค่อยมีคนพูดนะเรื่องเนี้ยเพราะทุกคนเข้าใจว่าวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้า ถ้าเราโดนฝนเราก็เป็นหวัด
ค่ะ
หรืออากาศเปลี่ยนเราก็เป็นหวัด บางคนเป็นหวัดเนี่ยเดือนหนึ่ง
ค่ะ
สามรอบ
อาอันนี้ไม่ใช่หวัดแล้ว
อืม
ทีนี้อยากให้รักษาค่ะ เพราะว่าโรคนี้มันรักษาได้ รักษาง่ายนะคะอาจารย์เต๋า อย่างเช่นแพ้อากาศหรือจมูกอักเสบภูมิแพ้เนี่ย มีอาการเป็นบ่อยนู่นนี่ ใช้ยาแป๊บเดียวก็หาย ดีกว่าทน
อา
เพราะว่าพอเป็นคุณภาพชีวิตมันแย่
อ้อมึนงงไปหมด
ประเด็นคือใช่มันงงนอนหลับไม่ดี เพราะพวกนี้จะมีคัดจมูกกลางคืน มันไม่ได้มาแต่น้ำมูกค่ะ แพ้อากาศจะมาด้วยอาการคัดจมูกกลางคืน หายใจไม่เต็มอิ่ม หายใจไม่สะดวก มีภูมิแพ้ขึ้นตาได้
อา
แล้วรักษาง่าย แค่ใช้ยาล้างจมูกพ่นจมูกกินยาแก้แพ้เดี๋ยวก็หาย ดีกว่าเราทน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องฝึกสังเกต ถ้ามีอาการบ่อยเป็นถี่เป็นนานอย่างเนี้ย น่าจะรีบมารักษา เพราะมันรักษาง่ายค่ะ
เท่ากับว่าอาการไซนัสเนี่ยครับ หรืออาการพวกภูมิแพ้เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นอาการแทรกซ้อนจากการเป็นหวัดถี่
ค่ะ
ๆ ก็เรียกอย่างงี้เรียกได้ไหมครับพี่แอน
ก็มันจะเป็นทั้งสองอย่าง ไซนัสอาจจะเกิดจากเป็นหวัดถี่ก็ได้ เป็นหวัดถี่หรือเป็นหวัดที่เป็นนานแล้วไม่หาย
อา
ก็คือเป็นไซนัส ในภูมิแพ้ก็จะทำให้เป็นหวัดถี่ได้ แล้วกลายเป็นไซนัสได้
อ อ๋อ
มันอาจจะต้นกำเนิดจากเป็นหวัดก่อนแล้วกลายเป็นไซนัสก็ได้ หรืออาจจะเป็นภูมิแพ้ก่อนแล้วเป็นไซนัส
ก็เรียกว่า สอง อันนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างมีนัยที่สำคัญ
ใช่ค่ะสำคัญอย่างมากใช่ค่ะ เพราะจริงๆคนไทยเป็นโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้หรือแพ้อากาศเนี่ยประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าเยอะงั้นจริงๆเนี่ยถ้าเราเป็นอะไรที่มันบ่อยเกินไปเนี่ย
อื ม
ก็อาจจะต้องมาปรึกษาแล้วก็รักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ
เออ ข้อนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าหลาย ๆ คนนะพี่แอนเนาะ เขาจะแยกไม่ได้ไง หวัดเอยภูมิแพ้เอย
ค่ะ ค่ะ
คือ คือถ้าเรียกว่าปวดหัวหรือมีไข้ เขาก็จะเหมารวมไปว่าเป็นหวัด
ค่ะ อา
แล้วก็ไปซื้อยาพารามากิน
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้พวก พวกไซนงไซนัสเนี่ย พาราแก้ไม่ได้
คือไซนัสอะมันมีอักเสบเรื้อรังกับเฉียบพลันนะคะ ถ้าไซนัสเฉียบพลันคือมีอาการมาไม่กี่เดือน
อา
ถ้าเรื้อรังก็คือมีอาการเกิน สิบสอง สัปดาห์หรือว่า สาม เดือน ถ้าเกิดไอไซนัสเฉียบพลันที่มีไข้ปวดหัว น้ำมูกเหลืองพวกนี้ต้องกินยาปฏิชีวนะ ก็คือยาแก้อักเสบ เพราะพวกนี้เกิดจากการติดเชื้อ
อื
อ่า นะคะก็คือกินยาแก้อักเสบ
ม
อาจจะมีล้างจมูกร่วมด้วย พ่นจมูกบ้าง แต่ถ้าไซนัสอักเสบเรื้อรังที่มีอาการเกิน สิบสอง สัปดาห์เนี่ย พวกนี้มักจะเกิดจากการโพรงจมูกอักเสบ ยาหลักๆเนี่ยก็ไม่ใช่ยาแก้อักเสบแล้ว
อืม
ก็อาจจะต้องเป็นล้างจมูกกับพ่นจมูกที่เป็นสเตียรอยด์มันทำให้หายได้ไง
อ๋อ
เพราะไม่ใช่ว่า มีไข้ทุกครั้งต้องกินยาปฏิชีวนะทุกครั้ง
อา
อันนี้เจอบ่อยมาก
เจอบ่อย
ไปไข้ทีไรไม่รู้ต้องกินยาแก้อักเสบตลอด ซึ่งจริงๆเนี่ยบางครั้งยาแก้อักเสบไม่ได้รักษาเรื่องน้ำมูกได้นะคะ ทำน้ำมูกนี่เป็นจากแพ้อากาศหรือเป็นไซนัสอักเสบเรื้อรัง แล้วยิ่งกินบ่อยมันจะยิ่งดื้อยาง่าย แพ้ยาง่าย ยาปฏิชีวนะค่ะ
เออคือกลายเป็นว่าไป ไปดื้อ ไปดื้อโรคโรคไข้หวัด
ใช่ค่ะ
และไอ้เรื่องภูมิแพ้ก็ไม่ได้รักษาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ
โอ้ เพราะงั้นนี่ อันนี้ต้องระวังนะเนี่ย เราต้องดูดี
ค่ะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยชอบผสมเนาะพี่แอนเนาะผสมโรงอะ
ค่ะ
พอป่วยปุ๊บ
ค่ะ
พารา
ค่ะ บางทีก็กินสามกษัตริย์เลย พารายาฆ่าเชื้อ
เอากันให้แบบกระกระหน่ำไปเลย
ใช่ค่ะ ยาลดน้ำมูกที่ง่วง อะไรเงี้ย ยาลดน้ำมูกที่ง่วงอาจารย์เต๋าทานไปก็มีผลข้างเคียงเยอะนะ เพราะบางคนบอกโอ้กินแล้วจะได้หลับๆไปไม่มีอาการ
อ๋อ
แต่ว่าความง่วงนี้ทำให้เป็นผลจากยาที่เข้าสมอง มันก็จะมีผลข้างเคียงทางสมองได้
อา
มึนงงขับรถไม่ดี
อื
เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
ม
แต่คนที่มีน้ำมูกหรือเสลดเยอะค่ะอาจารย์เต๋า ยาลดน้ำมูกที่ง่วงมันทำให้น้ำมูกหรือเสมหะแห้ง เสลดมันจะติดคอได้
อ้าว
บางทียิ่งเสมหะติดคอยิ่งไอลำบาก
อ้าว คราวนี้พอยิ่ง
เสมหะอุดตันอีก
ยิ่งไอก็ยิ่งให้พยายามจะไอ
ใช่ค่ะ
ความดันขึ้นแล้วคราวนี้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้โฮ อันนี้อันตรายนะเนี่ยพี่แอน ต้อง เราต้องดูดี ๆ เนาะ เพราะว่าอย่างการรักษา อย่างเงี้ย มันก็ดูฟังที่พี่แอนเล่าก็ไม่ได้มีการรักษาอะไรที่วุ่นวายมาก เพียงแค่เราต้อง
ค่ะ
เราต้องจับให้ได้ก่อนว่าเราเป็นผิดปกตินะ
ผิดปกติหรือใช่ค่ะ อันนี้สำคัญคือต้องรู้ว่านี่คือหวัดธรรมดา สอง หวัดไม่ธรรมดาหรือไม่ใช่หวัดนะคะ ก็ดูที่ความถี่ในการเป็น ระยะเวลาในการเป็นแต่ละครั้ง
และ
แล้วก็ถ้ามีอาการก็รักษา
อื
ถ้าเป็นแพ้อากาศอะ
ม
ถ้าเป็นไม่มากก็ใช้ยาต้านฮิสตามีนที่ไม่ง่วง แต่ว่าถ้ามีอาการรบกวนชีวิต รบกวนการนอน หรือว่าอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนคือไซนัส ก็ต้องล้างจมูกร่วมกับยาพ่นจมูกสเตียรอยด์ แต่ต้องใช้ต่อเนื่องสักพักมันก็จะดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญมากก็คือเรื่องการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะคะอาจารย์เตา
อืม
บางทีเนี่ยเป็นภูมิแพ้เราใช้ยามันก็คือปลายเหตุ แต่ต้นเหตุอ่ะ เราต้องพยายามจับผู้ร้ายให้ได้ก่อนว่ามีอะไรกระตุ้นทำให้เป็นบ่อย เพราะฉะนั้นการทดสอบภูมิแพ้นี่ก็จะช่วยบอกว่าเขาแพ้อะไร เพราะว่าถ้ารักษาต่อเนื่องแล้วไม่ดีเนี่ย
อืม
ตัวที่เขาแพ้เนี่ยเอามาทำเป็นวัคซีนภูมิแพ้ได้ เขาเรียกว่าการรักษาโดยภูมิคุ้มกันบำบัด
อ๋อ อื
พวกนี้ก็ทำให้หายขาดได้ค่ะ
ม อืม เพราะที่ เท่าที่ฟังพี่แอนเล่ามา มันก็ไม่ได้เป็นโรคที่น่ากลัวอะไรเพีย
ใช่ค่ะรักษาได้
เพียงแค่
เพียงแต่ต้องต่อเนื่องหน่อย รักษาต่อเนื่องแล้วฝึกสังเกต อย่าทน
เออ
ทนไปก็ไม่มีประโยชน์ มันรักษาง่าย
ใช่ไหมครับ
นะคะอืม
เพราะงั้นเราก็ได้ความรู้จากพี่แอนเนาะวันนี้นะครับว่า หนึ่ง ต้องดูแลตัวเอง ต้องสังเกตตัวเอง แล้วก็ถ้าเริ่มผิดปกติต้องรีบมาหาคุณหมอเฉพาะทางเรื่องภูมิแพ้ อย่างเช่น พี่แอนนั่นเองนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เจอใครก็ได้นะ <chuckles>
สวยที่สุดมีคนเดียว
มีภาวะภูมิแพ้หูคอจมูกหรือหมอที่แบบไปปรึกษาหมอก่อนก็ได้นะคะ
อืมแล้วอย่างเวลาสมมุติเรา
อืม
เราเจอคนที่เราชอบนี่เราแพ้นี่ถือเป็นภูมิแพ้ไหมพี่แอนนี่
อันนี้เขาเรียกว่าแพ้ใจ
อ๋อ แพ้ใจ แพ้ใจนี่เป็นหนึ่งในโรคภูมิแพ้ไหมครับ?
นะคะ ก็เริ่มจะเป็นนิยามความหมายใหม่ของอาจารย์เต๋าค่ะนะคะแพ้ใจนะคะ
อา อันนี้เป็นโรคคแพ้ขึ้นสมอง
ค่ะ
โรคหอบเนาะ
episode หน้า
โรคหอบ ก็คือชอบหยิบของชาวบ้านที่เราไม่ได้บอกเขาแล้วก็เอากลับบ้านไป
ใช่ อ๋อ เหรอคะ อ๋อ นี่ก็โรคใหม่นะ
เออ โรคหอบ เป็นโรคหอบ
เดี๋ยววันหลังต้องมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ โรคแพ้ใจนะคะ
นะครับ อา โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ episode ที่ ห้า นะครับ น้ำมูกเรื้อรังหวัดหรือภูมิแพ้ก็ได้ความรู้กันไปแล้วนะครับ เพราะงั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทางบ้านเนาะ เราใช้ภาษาง่ายๆในการนั่งคุยกันนะฮะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว episode ที่ หก นี่กำลังมาแล้ว ต้องติดตามชม
ค่ะรอติดตามนะคะว่าเรื่องอะไรฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอดแคสต์ภูมิแพ้ก็แพ้เรากับพี่หมอแอนและอเต๋านะครับ
อ๋อค่ะ
เจอกันใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ